Hvilken dato er det i dag? I dag er det den 26. April 2021. 26. April 2021. 26. April 2021. เห็นวันที่ปุ๊บเราพูดได้ปั๊บว่า 26. April 2021. 26. April 2021. 26. April 2021. พรุ่งนี้วันที่ 27 อย่าลืมมาฝึกด้วยกันอีกครั้งนะคะ ตอนเช้าๆ 6 โมงเช้าเวลาประเทศนอร์เวย์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฝึกภาษา norsk ไปด้วยกันทุกๆวัน หากใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามครูนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้ง เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าๆ สวัสดีค่ะ